สวัสดีครับวันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับเป็นงานปืนศูนย์นะครับท้ายกระพี้เขาควายนะครับรางมะค่าแต้นะครับ ตัวนี้ ไส้นะครับไส้กลางนะครับไส้กลางเป็นไม้สาทรนะครับ ไม้สาทร ด้วยเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแข็งแล้วก็ลื่นนะครับ พอเรามาฝังใส่ไส้กลางนะครับมันจะทำให้ลูกดอกวิ่งดีกว่าเดิมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ลดการสึกหรอของ ตัวไม้เดิมๆของมันได้นะครับอย่างตัวเนี้ยเป็นไม้มะค่าแต้นะครับถ้าเป็นอย่างพวก ไม้ประดู่อะไรพวกเนี้ยนะครับเนื้อมันจะ ไม่แข็งสู้แข็งไม่สู้เนื้อสาทรตัวนี้นะครับเนื้อสาทรตัวนี้จะแข็งกว่านะครับอันนี้เป็นงานปืนศูนย์นะครับ รายละเอียดนะครับก็ ปืนศูนย์ลำนี้นะครับเป็นทรงดั้งเดิมนะครับทรงเอกลักษณ์ของเราเองนะครับทรงช่างเต๋านะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ยิงขวานะครับยิงขวาเนาะ ก็ฝั่งนี้จะเป็นแก้มกลมๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแหลมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับคืองานนะครับแลกเกอร์ด้านนะครับตัวนี้เป็นเคลือบแลกเกอร์ด้านครับ ตัวนี้ชักอยู่70นะครับทิ้งปลาย45นะครับโดยประมาณนะครับ45เพราะว่าถ้าทิ้งต่ำกว่านี้นะครับเดี๋ยวยางมันจะข้ามนะครับ ใส่หลายเส้นมันจะข้ามนะครับถ้าใส่เส้นเดียวมันจะไม่ข้ามนะครับส่วนใหญ่เวลามันข้ามมันก็คือ4เส้น นะครับ3เส้น4เส้นนะครับ เส้นที่อยู่ด้านในสุดนะครับมันจะข้ามนะครับเพราะว่ามันหย่อนเนาะเส้นที่อยู่ด้านนอกมันตึงนะครับมันก็ ไม่ค่อยข้ามนะครับ ก็เลยทิ้งปลายยาวหน่อยนะครับก็เป็นมาตรฐานแหละครับไม่ได้ยาวอะไรเกินนะครับก็คือมาตรฐานนะครับศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติก3มิลนะครับ ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติก3มิล ปีกนะครับ เป็นงาน CNC นะครับทรงนะครับทรงของเราเองนะครับ ทรงเอกลักษณ์นะครับช่างเต๋านะครับ เหมือนทรงเหมือนตัวที่ตัดมือเลยนะครับก็คือตัวเนี้ย ส่งไปให้ตาจักรคนทำเฟืองนะครับเป็นคนตัดให้นะครับ คนทำเฟืองนะครับเขาก็มีปีกหลากหลายนะครับหลายตัวนะครับ ที่ เขาตัดที่เขาทำนะครับ พอดีนะครับ ผมก็เลยส่ง ทรงเดิมของผมนะครับไปตัดนะครับ อัปเกรดขึ้นมานะครับให้ร่องเชือกตรงนี้นะครับมันยกข้ามกันได้นะครับ ยกข้ามกันได้ก็คือเวลานะครับสมมุติว่า เราใส่ยางสัก3เส้นหรือว่าใส่เต็มเลยเนี่ยฮะใส่เต็ม5เส้นเลยนะครับสมมุติว่าเส้นนอกมันใกล้จะขาดแล้ว ปกติมันจะเป็นตรงๆงานตัดมือใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาออกหมดนะครับ ถึงจะเอาเส้นในเส้นนอกสุดตรงนี้ออกได้แต่ตอนเนี้ย คือ ไม่ต้องเอาออกหมดเลยก็คือยกข้ามกันมาได้อย่างเลยอย่างนี้นะฮะ ก็คือสะดวกขึ้นนะครับแล้วอลูมิเนียมตัวนี้เป็นเกรด6061นะครับแข็งกว่า6063ที่ตัดมืออยู่นะครับ นะครับ รูปทรง ดั้งเดิมนะครับงานพัฒนาขึ้นเป็น CNC นะครับเกรดอลูมิเนียม พัฒนาขึ้นเป็น6061นะครับแข็งขึ้นนะครับ ปีกแข็งนะครับใส่ยางไปเลยนะครับไม่มีพับไม่มีหักนะครับปีก มีแต่รางจะระเบิดนะครับ ใส่เยอะๆนะครับปีกแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้น balance รางให้ดีนะครับ balance รางให้ได้นะครับหนาๆเท่าๆกันนะครับ โอเค พลิกอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแก้มทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ทรงแหลมไม่ใช่เหลี่ยมนะครับทรงแหลมๆนะฮะ ก็ข้างบนก็จะมีหงอนๆตรงนั้นนะฮะ ก็ หลายๆคนนะครับชื่นชอบทรงนี้นะครับ ทรงใหม่ๆก็มีให้เลือกเยอะนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับชอบทรงไหนก็จัดไปทรงนั้นนะครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เนื้อเต็มนะครับ ตัวนี้แก่นล้วนนะครับ แก่นล้วนค่อนข้างที่จะหายากนะครับไม้กระพี้เขาควายส่วนใหญ่มันจะมา หน้าไม่ค่อยใหญ่หน้า5หน้า6นะครับ ถ้าเอามาทำท้ายปืนนะครับมัน ค่อนข้างที่จะติดขาวนะครับ เว้นจากที่จะเจอแบบใหญ่ๆเลยนะครับแผ่นใหญ่ๆมาหน้า8หน้า9นะครับเราเลือกตัดเอาเฉพาะ ที่เป็นแก่นล้วนได้นะครับอย่างนั้นนะฮะ ปีกงาน CNC นะครับ ร่องสาทรก็จะเป็นลายเอกลักษณ์ของเขานะครับ ลายสวยนะครับ ตัวนี้ปิดท้ายด้วยไม้ชิงชันนะครับ ปิดตูดศูนย์นะครับปิดตูดศูนย์ด้วยชิงชันสแตนเลสแน่นอนครับปัดเงานะครับ ขอบไก่ safe ข้างนะครับพวกปืนศูนย์มันจะเป็น safe ข้างนะครับเพราะว่า มันเป็นไกล็อกบนนะครับ ปืนศูนย์ไกล็อกบนนะครับ โอเคครับผมช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ มาส่งงานมารีวิวให้ชมนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จนะครับ เสร็จงานประกอบเสร็จนะครับ ผมก็จะเอามา ถ่ายรีวิวให้ชมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมได้ถ่ายเก็บภาพนิ่งไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูภาพนิ่งนิ่งนะครับ ก็คือเข้ามาดูใน Facebook นะครับ ส่วนคลิป YouTube อย่างคลิปนี้นะครับ ที่ผมถ่ายทำอย่างนี้นะฮะก็เอาลง YouTube มาให้ดูนะครับ ก็คือบางคน อาจจะ ไม่ได้เข้ามาเล่นเฟซนะครับ คือ เล่นดู YouTube ดูอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ นี่นะครับ งานแลกเกอร์ด้านนะครับ ก็จะออกแบบ ดุดันนะครับดุดันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นงานเคลือบเงา มันก็จะเงาเงานะครับ เงาแบบ เงาวาวๆนะครับ สีที่ใช้ผมใช้พวกTOA นะครับแลกเกอร์ด้านเป็นสีผสมพ่นกานะครับ ไม่ใช่กระป๋องสเปรย์นะ เพราะว่า กระป๋องสเปรย์นะครับ เนื้อสีมันค่อนข้างบางนะครับ แล้วพ่นเยอะนะครับพ่นหลายรอบมันค่อนข้างเปลืองนะครับ งาน ออกมาไม่ค่อย เป็นที่พอใจของผมเท่าไหร่นะ ผมก็เลย ลงทุนหน่อยนะครับ ซื้อ สี ของ TOA นะครับ มาผสมเองนะครับพ่นเลยนะครับ มันมีพวกสีราคาต่ำกว่านี้อยู่ แต่ว่ามัน ทำงานออกมาแล้วมันไม่ถูกใจนะครับ ผมก็ เอาเป็นชุดนี้นะครับ กลางๆ ราคากลางๆ ไม่แพงมากไม่ถูกมากนะครับ ได้งานดีคุณภาพนะครับ เป็นของ TOA ทั้งหมดเลย Sealer TOA นะครับแลกเกอร์ด้าน TOA นะครับ พวกทินเนอร์อะไรพวกนี้เป็นของชุด TOA ทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะมีเบอร์เฉพาะของเขานะครับ นะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าที่รออยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รับคิวนะครับ ขอเคลียร์งานเดิมก่อนนะครับ คิวเดิมที่มีอยู่นะครับ ให้หมดก่อนถึงจะเปิดรับคิวใหม่นะครับ ไม่มีกำหนดนะครับ เมื่อก่อนเคยบอกว่าประมาณช่วงกลางปีสิ้นปีอะไรเงี้ยฮะ พอมาทำเอาจริง ๆ มันไม่ทันนะครับ มันไม่ทันเหมือนเดิมนะครับ งาน handmade นะครับ งานทำมือ ทำมือนะครับ มันค่อนข้างที่จะนานนะครับ มันมีแค่ปีกนะครับ ตอนนี้ที่เอาไปส่งสั่งตัด CNC นะครับ พวกไกพวกศูนย์นะครับ ประกอบเองเหมือนเดิมนะครับ กลไกข้างในไส้ในหัวใจสำคัญมันคือไกนะครับ มันต้องดีนะครับ คือเราต้องเห็นนะครับ คนเป็นช่างต้องดูต้องเห็นต้อง ตรวจสอบนะครับ ก่อนที่จะเอามาประกอบปืนให้ลูกค้านะครับ คือบางทีถ้าเป็นไกที่เขา ประกอบมานะครับ เราไม่รู้ว่าไส้ในเขาทำดีแค่ไหนนะครับ ก็ไม่อุ่นใจนะครับ ไม่กล้าปล่อยให้ลูกค้า แล้วก็ไม่กล้า confirm ว่าของมันดีนะครับ คือถ้าเราทำเองแน่นอนครับ เรากล้าการันตีแน่ๆครับ เพราะว่าปืนทุกตัวช่างเต๋ามีรับประกันนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานคุณใช้ไปเถอะครับ ไม่ว่าจะก่อนวัยอันควรหรือหลังวัยอันควรหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะดูเป็นเคสๆไปนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ เหตุผลหลักๆที่รับประกันก็สากลทั่วๆไปนะครับ ทุกๆคนเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ลักษณะอย่างนั้นนะฮะ โอเค ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ